สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ Dude Sweet รายการที่ผู้ชายดูแล้วปี๊ดทุกค่ำคืนแบบนี้
ครับผมวันนี้วันนี้รู้สึกว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยมาจากฮอลลีวูดเลย
นะฮะ ครับผมอ๋อเป็นเป็นแบบดาราฮอลลีวูดเหรอครับ
โอ้เล่นเรื่องอวตารคุณ
ครับผมไม่ใช่
ไม่ได้เหรอ
เออน้องก็สูงเฉยๆ
สูง
เออ
ทรงผมวันนี้แบบหวีเรียบเป๋ปาดเลย
ครับผมแล้วก็อดอยากปากม่วงกันเลยทีเดียว
เป็นเทรนด์เป็นเทรนด์
เอาเทรนนะหน้าตาเขาได้อยู่แล้วก็เป็นนางแบบด้วยเป็น
ครับ เออ ครับ
Net Idol ด้วย
อ่าไปดูดีกว่าว่าความเซ็กซี่สูงในระดับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าๆนะครับจะเป็นใครในช่วง
Dream Girl
สาวเซ็กซี่หุ่นดีประหนึ่งนางแบบคนนี้ ใครเห็นเป็นต้องตาค้าง เพราะไม่ว่าจะเป็นหน้าตา สวดทรง สัดส่วน ทุกอย่างดูลงตัวเป๊ะไปสมด ใครไม่สะดุดตาก็ถือว่าบ้าแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม และวันนี้เธอจะมาเปิดเผยทุกเรื่องราวที่คุณหนุ่มๆอยากรู้ ทุกคำถามทุกประเด็นได้คำตอบจากเธอในค่ำคืนนี้อย่างแน่นอน แต่เห็นเป็นสาวมันๆแบบนี้ เธอมีเรื่องราวที่ซาบแซ่บไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ รายมาซะยาวเหยียดขนาดนี้ ก็ถึงเวลาที่จะได้ไปพบกับตัวตนที่แท้จริงของเธอกันแล้ว กับน้องลูกศร Net Idol นั่นเองค่ะ
เอาละครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ในช่วงแรกของรายการ Dude Sweet นะครับนั่นคือ Dream Girl สาวในฝันวันนี้เป็น Net Idol น้องลูกศรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้โห
หุ่นแบบหุ่นแบบยาวขายาวอย่างงี้
ยาว
นางเอกนางเอกไง
เป็นนางแบบหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นค่ะมีรับงานบ้างนิด
แต่คุณนางแบบ
เอ
หน่อ่ย
อเป็นนางเอกเรื่องอวตาร
โอ้โห
ครับผม
ไอตัวสีน้ำเงิน อวตาร
ว้า
แนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
ค่ะ ก็เอ่อลูกศรนะคะ เกสรริมหาสมุทรค่ะ ก็ไม่อยากไม่อยากบอกว่าตัวเองเป็น Net Idol เลยอาย
อ่า
อ่า
<laughs> เป็นคนธรรมดาดีกว่า แต่ว่าเอ่อมีคนติดตามเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็
เยอะไหมเยอะไหมคนติดตาม
ไม่เยอะนะคะสี่ห้าหมื่น
ครับผม
อ๋ออัน
หน่อย
เยอะ
นี้คือคือ
เยอะกว่ากูอีก
อันนี้คือโปรแกรมอะไรโปรแกรมแล้ว Facebook หรือว่า
เอ่ อ Facebook ค่ะ
อ๋อ
อือหือ
เออผมเข้าใจความรู้สึกพี่แล้วนะ
ทำไมฮะ
ตอนผมขยับตัวลงมาต่ำเนี่ย ผมเข้าใจความรู้สึก
<laughs> หนูต้องขยับตาม
เหมือนนั่ง
ไม่ต้อง
ปะ
คุยกับเสาไฟฟ้าอยู่
ไม่ต้องไม่ต้อง ครับผมเหมนางแบบก็ต้องหุ่นอย่างนี้แหละถูก
<laughs>
เราเหมือน
แล้ว
ก็
เราเหมือนเป็นไข่สองลูก
ครับผม <laughs> ส่วนส่วนน้องจะเป็น
อยู่ที่ ปลายยอดของน้องเขา
ครับผมหมายถึงว่าเป็นยอดเขา
ครับ
ครับผมนะฮะเออ
ยอดเขาทำไมมีไข่อยู่สองลูก
<laughs> ไข่ไข่ไก่ไปฟักอยู่ข้างๆ โอ้จะไปไม่ถูกเอาแผลซี่โครงแตกแล้ว
ไข่ได้เขา เออ เออ
เออนะฮะอ่ะนอกจากมี Net Idol แล้วมีถ่ายแบบลงนิตยสารอะไรบ้างครับตอนนี้
เอ่อไม่มีค่ะปกติไม่ได้
ล่าสุดล่าสุดล่าสุดมีไหม
ล่าสุด ตอนนี้ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าตอนนี้ประกวดแม็กซิมอยู่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อหมายถึงว่าแม็กซิมปี
ใช่ สองพันสิบห้าค่ะ
อัด สดๆนี่เลย
ล่าสุดนี้
คือเป็นนางแบบนั่นแหละ
ใช่
ถามนิดนึงว่าจะเป็นสาวแม็กซิมแบบนี้เนี่ยมัน
เออ
ค่ะ
ต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะว่ามันต้องเน้นเซ็กซี่จัด
เตรียมตัวหนูว่าหนูไม่ต้องเตรียมตัวแล้วหนูเซ็กซี่อยู่แล้วอะ
ๆนี่
เออ
นี่
เอ
นี่นี่เออแล้วแล้วใส่ถุงก๊อบแก๊ปมาทำไมไม่กันนะ
อ นะฮะ ครับผมไม่ใช่เสื้อกันฝน
กันฝนพี
อ๋อขี่มอ่ไซค์มา
หน้าฝน
เออ
ขี่มอไซค์มา
เอ
ครับผม
เล่นทุกอาทิตย์เล่นทุกอาทิตย์
อ
เล่นทุกอาทิตย์
เปียกก็นั่งสองแถวมาก็ได้ฝนตกเดินเข้ามาผมว่าถอดสักหน่อยดีกว่าเพราะเสียงก๊อบแก๊บเดี๋ยวรำคาญหูท่านผู้ชม
เออ รอรอรอ
ถอดเลยเหรอ
เออนะถอด
อาคารหูมึงอะไรไม่ได้หูผู้ชม
ครับ
จะให้หนูถอดเลยเหรอ
ถอดเลยจะให้เลือกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโป๊เปล่าเดี๋ยวโป๊เปล่า
โอ้ ยนั่นน่ะสิ
ไม่โป๊หรอกนะฮะถ้าใส่มาสักขนาดนี้
คุณมีชุดอะไร มีชุดอะไรให้น้องเซฟไหม
อ๋อมีมีมีสีขาว
มึงเอาผ้าปูโต๊ะที่ไหนมา คุณเอาผ้าปูโต๊ะที่ไหนมา
<laughs> เออเอาจากข้างล่าง
อ๋อไม่ใช่นี่เป็นเสื้อเสื้อ
เสื้อของแม่บ้านครับผม
โอ้
ซื้อไป
แม่บ้าน
โห
บ้าน
เสื้อของพี่อ้อยเขานะครับผมหยิบมา
พี่อ้อยน้ำหนักร้อยกว่าโล
<laughs> แต่ผมมีสองแบบนะให้เลือกถอดอันนี้ถอดอันนี้จะถอดอันไหน
ครับ
เออถ้าถอดอันนี้ข้างในใส่ไว้แต่ถ้าถอดข้างในอันนี้ใส่ไว้
อ่า เออ
อ่ะหนูถอด
เมื่อกี้มึง
หนูถอดก็ได้
เมื่อกี้มึงยังบอกคุณผู้ชมรำคาญถุงก๊อบแก๊ป
ครับผม
แต่หนูถอดไม่สะดวกเลยอ่ะ
เออ
เอาลงไปถองล่างลงไปถองล่าง
โอ้ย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 
ในสไตล์สาวแม็กซิมโอ้โห
ระวังล้มระวังล้มโอ้ย
โอเคโอเคถอดแล้วนะ
ถอดเลยเออ
ถอดจริงนะ
เออ
ถอดจริงนะ
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะโอ้ดูไม่ได้ดูไม่ได้
จะจะถอดเองหรือจะให้พี่ถอดให้ครับ
หรือไม่ถอดดีอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถอด
หรือพี่จะช่วยหนูดีอ่ะ
ไม่ได้หมดเลยพี่ผู้ช่วยอยู่ตรงนี้มุมนี้
คุณฮิมครับผมผมทน
ครับ
เอ๊ะ
ดูไม่ได้เลยฮะ
เอาไปครับผมผมก็ทำไม่ได้เลย
โอเคโอเคโอเคถอดเนาะ
โอ้ยโรคจิต
เฮ้ยพี่
โอ
ช่วยจับข้างหลังหน่อยส
้
ได้สิจ้าโอ้ย
ย ผมทนดูไม่ได้เลยฮะ
มี
คุณฮิม
มีห้าแถวซะด้วย
ภาพโป๊อย่างนี้ผมดูไม่ได้เลยฮะ
อะไรนะ ทำไมครับดูไม่ได้เลยครับ
ผมผมจะเอากลับไปดูที่บ้าน
ดูเลยครับดูเลย
ผมจะเอากลับไปดูที่บ้านนะ
เฮ้ยแอปโดวิไดเตอร์
โอ้ โอ้โห
วันนี้ออกกำลังกายกันหรือยัง
ไป
พอแล้ว พอแล้วเออเดี๋ยวโป๊เดี๋ยวโป๊ให้น้อง
เอาคุมก่อนเอาคุมก่อน
น้อง
มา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 เดี๋ยวพี่ปิดให้เดี๋ยวพี่ปิดให้โอ้ยตอนใส่แบบนี้น่าเกลียดเออเออนี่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 เออปิดให้ปิดให้อ๋อไม่มีกล้อง
ได้
โอเคโอเค
ด้านบน ตายแล้ว โอ้ยช่วงนี้โอ้
<laughs>
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่พี่ใส่ไปอีกนิดนึงเลย
ไม่เมื่อกี้มันปลิวมา
เอาปิวมาเหรอ
ปลิวมา
โอ้ยพอพี่ใส่แล้วเหมือนเลยอ่ะ
หายแต่เหมือนอะไรฮะ
เหมือนถุงยางคุมอยู่เลย
<laughs> เออ
โอ้ย
นี่นี่นี่
เห็นไหมให้น้องใส่ผมว่าไม่ใส่ก็เหมือนใส่มันก็
แก่นแก้วมากแก่นแก้ว
ถอดออกเลยดีกว่า
แก่นแก้วมากใส่ไว้แหละใส่ไว้แหละ
ก็เก็บไว้นิดนึง
เอ
เขาจะ
เนาะให้หนู
อไซส์
กล้วยกล้วยปิ้ง
เก็บนิดนึง
ไซส์ไซส์ไซส์เท่าไหร่ครับผม
<laughs>
ไซส์เท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้ว่าคับเอีย
โอ
อ๋อ
้
โอ้ยนี่กินแล้วเมาตายเลยครับผม
เออไม่ใช่
เนาะ
จะบ้าไงมาถามถึงสเปคหนุ่มๆหน่อยดีกว่าว่าสอนชอบผู้ชายแบบไหน
เออ
ผู้ชายเหรอชอบชอบผู้หญิงได้ไหม
อ๋อแบบเป็นเป็นพวก
อ่า
<laughs> อ่า
สไตล์แบบว่าชิงฉับเหรอ
เอ้ยเลิกเว้ยกลับบ้าน
<laughs> ผู้ชาย
อะไรเซ็กซี่แบบนี้ชอบชิงฉับ
ผู้ชายก็ชอบแต่ผู้หญิงก็แบบ ก็ชอบ
อ๋อชอบทั้งสองอย่างเสือใบเสือใบ
ชอบ
ชอบอะไรมากที่สุด ชายหรือหญิงชอบไหนมากกว่ากัน
อ้าวหนูชอบผู้หญิงสวยอ่ะ
อ๋อ
เออ และแล้วผู้ชายแบบไหน ที่เรียกว่าน่ากินสำหรับเรา
แบบพี่เพชรจ้าได้ไหมอ่ะ
นี่ อ๋อ
อ๋อที่เล่นกับกูมานี่คือ คือเอากูเป็นสะพาน
<laughs>
หนูควบสองได้ไหมอ่ะ
สารสินสารสิน
อะไรนะ
ผู้ชายผู้ชายอ่ะสเปคผู้ชายจริงๆชอบ ตี
ชอบตีตี
อือหือตีสูง
ตีได้อยู่สองคน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ ย
สูงต้องเท่าไหร่
สูงเป้าพี่สูงเป้า
สูงยาวด้วย
ร้อยแปดสิบ
อ่าอ่าอ่า
อือหือ
พี่เจ็ดห้าร้อยเจ็ดห้า
ของพี่
เอาไปเพิ่มก่อน
ของพี่เก้านิ้วครึ่ง
ครับ
ชนะเลิศชนะเลิศ ชนะเลิศเล
สูงยาว
ย
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ต้องดู
ดูเลยดู
ต้องดู
เอ
เลย
ต้องดู
มีตัว
อ
อุ๊ย
ช่วยอย่างป๊อปอัพอยู่ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
ครับผมนะฮะผู้ชายต้องสูงกว่า
อ่าฮะ สูงกว่าหนูสิถ้าเดินด้วยกันก็แปลกๆปะหนู
ต้องสูงกว่านี้ไปเดินเตี้ยเป็นเป็นแคะ
โอ้ไม่เป็นไรพี่เสริมส้นได้พี่เสริมส้นได้
สูงยัง
เออ
โอเค
ความรวยมีปัญหาไหมเวลาจะคบผู้ชายเขาต้องรวยไหมสมัยนี้
ไม่นะสำหรับหนูเพราะหนูก็หาเลี้ยงตัวเองอยู่แล้ว
ไม่ไงเพราะว่าเราเป็นคนแบบว่าหาเงินเองไงเราอยากได้ผู้ชายที่แบบ
เออ
รวยหรือจนอ่ะ
เอาก็ธรรมดาก็ชอบคนรวยเนอะ
ธรรมดาก็ได้ อ่า
เออแต่ว่าไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องแบบโหผู้ชายรวยเลยขนาดนี้
เออ
อ๋อเป็นยังไงก็ได้
ก็ขยันก็พอโอเคค่ะไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นมาก
เออ
ซีเรียสเรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร
ซีเรียสเรื่องอื่นมากกว่า
เรื่องอะไรเออเรื่องอะไรที่ซีเรียส
เรื่องอะไรเออเรื่องอะไรที่ซีเรียส ขนาดขนาด
เอาหมีออกที่ลำบากตา
ซีเรียสเรื่องอะไรอ่ะ
ขนาดขนาดขนาดสำคัญไหม ขนาดอะ
มันก็มีส่วนเนาะนิดนึงโอ๊ยพูดละสั่นเลยเนี่ย
ยังไงมันมันนิดนึงยังไง สมมุติว่าเปิดมาแล้วมัน เล็กมาก
นี่ นี่เหมือนแหวนไงขนาดไหนดี
อ่า
ช่วงไหนช่วงไหน
<laughs> ก็หนูก็เอาช่วงนี้สุดเลยเลยกันยาวเท่าเดิม
เอาช่วงปลายเลย
ยาวเท่าเดิมเอาช่วงนี้
โอ้โห
ไปอยู่กับอวตารถูกต้องแล้วปะ
เอามาตาเอาตา
ละเล่นละเล่นละเล่น
เจียวม้าเจียวม้า
พอดีค่ะพอดีพอดีเนาะ
อืม
พอดีอะไรพอดีปากหรือพอดีมือ หมายถึงโดนัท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 
โหโดนัท
มึงไปทำน้องไปไม่เป็นเลย
โดนัทพอดีปากก็ใหญ่นะ
อ๋อ
แล้วแล้วคิดว่าเซ็กเป็นสิ่งสำคัญไหม
สำคัญไหมสำหรับหนูก็
ใช่ใช่
ไม่ถึงกับสำคัญแต่ว่ามันก็ต้องมีอ่ะเนาะ
อาทิตย์หนึ่งต้องสักกี่ครั้งถ้ามีแฟน
อาทิตย์หนึ่งอะอย่างน้อยๆ สี่ครั้งอะ
สี่ครั้ง
ครับ
ต่อเจ็ดวัน
<laughs>
เออสิบวันเอ่อเดือนหนึ่งมีกี่ครั้งสิบสองครั้ง
เออเอ้ยสิบหก
สิบหกครั้ง
สิบหกน้ำ
อ๋อสิบหกครั้งต่อเดือน
ครับ
ก็ว่ากันไปสิบหกยี่สิบ
สิบเดือนก็ร้อยหกสิบครั้ง
ก็คือวันก็คือวันเว้นวันนั่นเอง
ครับผม จะไหวเหรอครับ เออ
ต้องไหวสิพี
เคยมี
หมายถึงผู้ชายอะไหวไหม
่
เคยมีแฟนที่เป็น
อ่ะไม่ไหวหนูก็เหวี่ยงนะหนู
อ๋
นะ
ไม่เอานะเอ
อ
เหรอถ้าทำไม่ได้ตามเป้านี่เหวี่ยงเลย
อ ส่วนมากก็ได้นะหนูเห็นก็ได้ทุกคนนะ
ได้อ๋อ นี่
วันวันหนึ่งเป้าเราต้องเท่าไหร่
นี่
ต่อต่อหนึ่งครั้งต่อต่อหนึ่งวัน
ต่อวันเหรอ ก็
เป้าเราเลย
จากมื้ออาหารแล้วกันเนาะ
หลังอ่ะ
เหรอ
ทานกี่รอบอะ <laughs> ไม่นับของเล่น
โอ้โหสัตว์รัสเซีย
ช่วงนั้นเล่นกล้ามต้องกินเจ็ดมื้อ
นี่ เออพูดถึงของเล่นผู้หญิงก็มีอะไรที่เป็นของเล่นบ้างสำหรับเรา
<laughs> ของเล่นเหรอ
อะไรซ่อนอยู่ที่บ้านบ้าง
โอ้โหเยอะอะ
เยอะไหม ไข่สั่นมีไหมไข่สั่น นี่
อายอะ
เอ
ไม่อายทำไมเป็นเรื่องธรรมชาติ
อ
<laughs> มันก็ต้องมีเล่นกันบ้างเนอะไม่แปลก
นี่ เอาของเล่นชิ้นเอกของกูไปไหนล่ะ
นี่ไงนี่
นี่ไงนี่ไง นี่นี่ วู้ วู้
มันคืออะไรนะ
ครับผม อะไรนะ
มันคืออะไรอ่ะ
ตัวแทนมันคือตัวแทน
มันคืออะไรแล้วมันคืออะไร
มันคือตัวแทน
มันคือที่นวดมันคือที่นวด
เออมันคือตัวแทนที่ทำให้คลายเมื่อย
แต่มันผ่อนคลายนะหนูว่าผ่อนคลาย
เออ
เออของเล่นน่ะจำเป็นไหม
นวดแล้วผ่อนคลายเลยอะ จำเป็นไหมก็นิดนึงมีเล่นมันก็เนอะไม่งั้นมันก็จะเหงาไป
อะไรเด็ดสุด อะไรเด็ดสุดในบรรดาของเล่นของเราเอางี้เนี่ยเออที่เด็ดเลย
ที่เคยใช้เออ
ที่เด็ดเลย
ทีเด็ดเลยเหรอ
ใช่
ถ้าควักอันนี้ออกมานี่แบบอื้อหือใช่เลยพี่
อะไรอะไรคือทีเด็ดเลยอะไรคือทีเด็ด เขินแล้วเว้ยเริ่มเขินแขกรับเชิญเขิน
โอ้ ย มันเด็ดหลายอย่างอ่ะหนูก็เลือกไม่ถูกเนอะ
ดิวโดดิวโด
ขอสั่นๆหรือกันอะไรสั่นๆหนูชอบ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ไม่ไอระหว่างนะผมถามเป็นความรู้
เออ
ดิวโดปลอมเนี่ยที่ทำมาคล้ายๆจูปลอมอ่ะกับไอพวกไข่สั่นอันไหนผู้หญิงชอบมากกว่ากันเวลาจะซื้อเป็นของฝากไปญี่ปุ่นจะได้เลือกถูก
อ่า
หนูว่าไข่สัตว์
อ๋อเหรอสนุกกว่า
ไข่สั่นนี่คืออันเล็กๆใช่ไหม
ไอเล็กแล้วมันก็เอาไว้สั่นเอ๊ะ
อ้ายอ้าย
อ๋อ
ใกล้ยังอินใกล้ยัง
พี่ใจเย็นใจเย็น
คุณจอดจอดถนนจอดถนนอยู่ โอ้
อย่าเจาะลึกอย่าเจาะลึกเดี๋ยว
เออ
เออ
แตกเอา
อ๋อเหรออืม
ไอพื้นไม่แตกหรอกหน้าแตก
หักหัก พอเข้าไปปุ๊บแบบกรอบเลย
เออ
เออเหมือนคอนะฮะอ่ะแล้วนอกจากที่ของเล่นสมมุติว่าเข้าบ้านผู้ชายไปแล้วผู้ชายมีหนังโป๊เยอะๆแบบนี้ถือว่าโรคจิตไหม
ก็ไม่จิตนะก็ปกติป่ะพี่ก็อ่ะเรา
ปกติใช่ไหม
เออ
อารมณ์อะเนาะ
เคยไหมเคยเปิด
ปกติ
เออเปิดแล้วดูไหม
เปิดวิดีโอแล้วก็อยู่กับแฟนไหม
หนูก็มีนะเปิดทำตามขำ
อ๋อทำตาม
จริงเหรอ
ๆเอ้ยเล่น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 ไม่
เออเออ แต่
แล้วท่า
ได้
มันจะทำมัน
ไหนท่าไหนที่ทำตามยากสุด
มันทำตามได้เหรอ
เออ
ในวิดีโอแม่งม้วนหนึ่งสองชั่วโมงโหตายพอดี
เนาะหลายท่าใช่ปะ
เออ
หนูก็เลือกเอาคัดสรรเอาชอบท่าไหนก็เล่นท่านั้น
กอไปนอนไปกอเอ๊ะตัวเองดูก่อนดูก่อนกอ
เออ
เออ
ก่อน
เออ
forward ไป forward
เฮ้ยตัวเองตัวเองตัวเองเฮลิคอปเตอร์เนี่ยท่าเนี้ยอยากลองมานานแล้วเออ
เออ เซ็ก outdoor เซ็ก outdoor เคยไหม
ไม่เคย
เฮ้ย
จริงเห
อย่าอย่ามาเขินนะ
โอ้ยไม่เคยพี่ดูแววตาหนู
รอ
ดูแววตาดู
สิ
เออ
แววตา
ที่ไหนที่ไหนที่รู้สึกว่าแบบตื่นเต้นที่สุดเซ็ก outdoor
ที่ไหนดีอะ
มีกลืนน้ำลายด้วย
นึกไม่ออกในรถเคยไหม
นี่
ในรถไม่เคยค่ะ
เอาทำไมอ่ะ
เอออันนี้
หนู
โอ้โห
basic
ไม่เคยใน
อันนี้เป็น
เลยนะ
รถ
อันนี้เป็นจุดจุดที่แบบทุกคนแม่งเคยกันหมด
หนูเคยในหญ้าป่า
ในป่า โอ้โห
ช่วงค่ำๆในรถหนู หนูไม่เค
หญ้าเหรอ
คือแทนที่เขาจะอยู่ในรถเขา
ย
ครับไม่เอา
ไม่เอา ลงไปที่ดงหญ้า
ครับผมลงไปที่ป่ากกครับผม
โอ้ยไม่ไม่ถึงหญ้าขนาดนั้นพี่ก็ข้างทางเนาะช่วงมืดๆอะไรอย่างเงี้ยโพเพลเขาเข้าบ้านกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ออกมานี่คันขาคันตูดกันเลย
เออ
ต้องดูดีๆนะต้องดูดี
หมามุ้ยหมามุ้ยแย่ตูด
ครับผมหมามุ้ยตกมากัน จริงเหรอแล้วตรงหญ้าเลยเหรอครับ
ๆแต่เด็ดเด็ด <laughs> หนูอะคะปีนี้ยี่สิบสี่ค่ะ
ตอนอายุเท่าไหร่ ไม่ตอนนู้นอ่ะตอนนู้นอ่ะ
ตอนนู้นเหรอโอ้
ดงหญ้าของหนูอ่ะ
ย ก็เล่นทุกปีอะเนาะ
ได้ทุกได้ตลอดได้ตลอดเออ
ได้ตลอดมาตั้งแต่สามขวบครึ่ง
ในน้ำในน้ำเคยไหมในน้ำ
ครับ
ในน้ำ รูปลายนิดหน่อย
อ๋อไม่มีในผับในผับ
ในผับไม่เคยค่ะบ้านเพื่อนก็มี
บ้านเพื่อน
เนอะ
เออแปลกทำไมต้องไปทำบ้านเพื่อน
เออ บ้านตัวเองเข้าไม่ได้บ้าง
บ้านเรากับบ้านแฟนไม่ได้ทำไมมัน
บ้านเพื่อนห้องน้ำบ้านเพื่อนไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันไคลแม็กนะ
ต้องห้องน้ำบ้านเพื่อนด้วยเหร
เหรอ
<laughs> ต้องห้องน้ำ
อ
แบบยังไงโทรหาเพื่อนเราอยู่กับแฟน
ด้วย
สมมติเราเป็นแฟนกัน
<laughs>
เฮ้ยอิม
ว่าไงพี่
ห้องน้ำ ห้องน้ำที่บ้านว่างไหม
<laughs> ว่างพี่
อยากเปลี่ยนบรรยากาศ
<laughs>
ไม่ไม่ไม่หนูก็ไม่ได้เตรียมตัวขนาดนั้นแกเอาไปนั่งเล่นเนอะดูทีวีเอาสักพัก
อ๋อ
เพื่อนอยู่ไหมแล้วเพื่อนอยู่ไหม
เอาแกเข้าห้องน้ำ
ก็ต้องอยู่สิ
ก็หนูก็ต้องอยู่ป้าหนูไปบ้านเพื่อนห้องเพื่อนเพื่อนจะปล่อยห้องให้หนูเหรอ
อ้าวไม่แน่ไงเพื่อนรักไงเฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อ เพื่อนรักออกไปก่อน
ออกไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดก่อน
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ได้มึงห้ามไปมึงอยู่หรอกไม่มีมึงเหมือนขาดอะไรบางอย่าง
<laughs> บรรยากาศเหรอ
บรรยากาศความ
บรรยากาศ
ความตื่นเต้นมันหายไป
ไม่มียิ่งเวลาถ้าเกิดเพื่อนอยู่เยอะๆยิ่งคึก
เหรอ
เออ
อ่ามันเอาแล้วลอง เฮ้ยเพื่อนจะรู้ปะวะอะไรอย่างเงี้
ยิ่งก่อนก่อนส้วมที่บ้านแม่งเสียนี่ยิ่งตื่นเต้น
ย
โอ้โหจะไม่รู้ได้ไงวะ
<laughs>
ปิดปิดไม่ได้ปิดไม่ได้
อยู่ดีๆอยู่กันในวงอยู่ดีๆสองคนหายไป
เอ้ยไม่ไม่ก็เรียกตัวเองเขารูดซิปไม่ได้ตัวเองช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเอ
อ๋อเข้าไปช่วยรูดในน้ำใน
อ๋อ
อช่วยกันรูดหน่อย
ห้องน้ำ
แล้ว
ช่วยรูดน้ำให้หน่อยน้ำรูดไม่ออก
เขาเล็บยาวเลย
<laughs>
หมายถึงไอ้ก๊อกน้ำ
เออ
ก๊อกมันพังก๊อกมัน
มันเออ
เออ
พัง
ก๊อกน้ำไม่ออก
ลูด พอลูดออกเพื่อนเดินเข้าไปทีหลังลื่นปุ๊บหัวเกือบแตกเฮ้ยทำอะไรหกวะอ๋อสบู่ล้างมือสบู่ล้างมือ
จอห์นสันเนี่ยจอห์นสัน
เออ
ใครแม่งมาบีบทิ้งไว้อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับรายการ Dude Sweet ครับ
เดี๋ยวก่อนพี่ขอหนูหรือว่าเพื่อนหนูขอหนูอะก็เห็นแวบๆได้ไหมอะเห็นไม่เต็มอะ
ยังไง ยังไงยังไงยังไง
เอ้ยแบบเปิดเข้ามาอ้าว
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์